ตำนานรักสวรรค์จันทรา เป็นซีรีส์จีนแนวเทพเซียน ฟอร์มยักษ์ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ นำแสดงโดย ไป๋ลู่ และอ๋าวรุ่ยเผิง สร้างจากนิยายชื่อดังของสุ่ยเปียนหมิง เนื้อเรื่องหลักเกี่ยวกับความรักที่ซับซ้อนและโชคชะตาที่ผลิกผัน ระหว่างฝ่ายเทพและฝ่ายมาร สรุปเนื้อเรื่อง เรื่องราวเริ่มต้นที่ไป๋ซั่ว รับบทโดยไป๋ลู่ เซียนสาวน้อยผู้บริสุทธิ์และมีจิตใจดีงามแห่งสำนักชิงชิว ที่บังเอิญไปปลุกเทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ฟู่จูหลิง รับบทโดยอ๋าวรุ่ยเผิง ให้ตื่นจากการหลับใหลที่ยาวนานในทะเลสาบน้ำแข็ง ฟู่จือหลิง เคยเป็นเทพที่ถูกสวรรค์ผนึกไว้ เนื่องจากความผิดในอดีต เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาตั้งใจจะแก้แค้นสวรรค์ และสร้างความวุ่นวายให้แก่สามภพ แต่โชคชะตาเล่นตลก เมื่อไป๋ซั่วต้องเข้ามาพัวพันกับเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และกลายเป็นผู้ช่วยของเขาโดยไม่ตั้งใจ ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกัน และเดินทางผจญภัยฝ่าฟันอุปสรรคมากมายทำให้ความรู้สึกที่มีต่อกัน เริ่มเปลี่ยนจากความขัดแย้ง กลายเป็นความรักที่ลึกซึ้ง จุดเด่นของเรื่อง ความรักต้องห้าม ความรักระหว่างเซียนสาวฝ่ายดี และเทพปีศาจฝ่ายมารที่ต้องเผชิญหน้ากับกฎสวรรค์และอุปสรรคใหญ่หลวง การเติบโตของตัวละคร การเปลี่ยนแปลงของฟู่จูหลิง จากเทพปีศาจผู้เย็นชาและมุ่งมั่นแก้แค้นสวรรค์ กลายเป็นคนที่พร้อมจะปกป้องคนที่เขารัก ฉากและเอฟเฟกต์ ซีรีส์โดดเด่นด้านงานสร้างที่ยิ่งใหญ่อลังการ และเทคนิคพิเศษด้านภาพที่สวยงามตามแบบฉบับซีรีส์แนวเทพเซียน คุณสามารถติดตามรับชมเรื่องนี้ได้ทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง iQIYI หรือ WeTV ครับ รายชื่อนักแสดงหลักพร้อมคำอธิบายบทบาทในซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรา ไป๋ลู่ รับบทเป็น ไป๋ซั่ว บทบาท เซียนสาวน้อยผู้เปี่ยมด้วยจิตใจดีงามและบริสุทธิ์จากสำนักชิงชิว เธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและกล้าหาญ บังเอิญไปปลุกเทพปีศาจฟู่จูหลิง ให้ตื่นจากการหลับใหลยาวนานในทะเลสาบน้ำแข็ง บทบาทของเธอคือหัวใจสำคัญที่เปลี่ยนโชคชะตาของสามภพและของฟู่จูหลิง อ๋าวรุ่ยเผิง รับบทเป็น ฟู่จูหลิง บทบาท เทพปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และมีพลังอำนาจมหาศาลที่เคยถูกสวรรค์ผนึกไว้ เขามีบุคลิกเย็นชา มุ่งมั่นที่จะแก้แค้นสวรรค์ที่กักขังเขาไว้ แต่เมื่อได้พบกับไป๋ซั่ว ความรู้สึกของเขาก็เริ่มอ่อนลง และเรียนรู้ที่จะรักและปกป้องเธอ ไต้ลู่หวา รับบทเป็น หลิวเสียน บทบาท หนึ่งในตัวละครสมทบสำคัญที่เข้ามามีบทบาทในเส้นเรื่องความรัก และมิตรภาพระหว่างตัวเอกทั้งสอง หนิวจุนเฟิง รับบทเป็น เวินจี บทบาท ตัวละครที่เพิ่มมิติให้กับเรื่องราว อาจเป็นสหายหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญในการเดินทางผจญภัยของไป๋ซั่ว และฟู่จูหลิง จูจินถง รับบทเป็น เยี่ยนฉี บทบาท ตัวละครสมทบที่มีส่วนสำคัญในการดำเนินเรื่องและสร้างความซับซ้อนให้พล็อตหลัก ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ